สวัสดีครับนโมนะครับ วันนี้เรามาพักผ่อนกันในช่วงบรรยากาศก่อนที่จะเข้าปลายฝนต้นหนาว อยู่ที่นี่เลย น้ำตกวังตะไคร้นครนายกนะครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี แล้วก็ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ถ้าได้เล่นด้วยกันก็จะดีมากๆวันนี้เลยพาเด็กๆมาเล่นผ่อนคลายบรรยากาศกันนะครับ ช่วงนี้น้ำถือว่ากำลังสวยกำลังดีเลย จะให้ดูน้ำกัน นี่ น้ำใสแล้วก็ไหลกำลังดีไม่แรงเกินไป เนี่ย ดูบรรยากาศ เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนแล้วก็จะมาขึ้น เล่น เดี๋ยวได้เวลาทดสอบล่องแก่งมากระทางแล้วครับ มาเลยมาเลย โอ้ย ไปแล้ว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  โอ้โห โอ้ยน้ำเย็นมาก โอ้แบบชอบครับชอบเลยบรรยากาศอย่างนี้ไม่ได้มาเล่นนานแล้ว เดี๋ยวรอดูเด็กๆมาถึงกันยัง ไปแล้วไปแล้ว <laughs> น้ำเย็นมากๆครับ หนาวหนาวแต่ก็สนุกมากเลย เดี๋ยวลุยสักหลายๆรอบ กำลังดี เดี๋ยวเดินไปลุยกันต่อครับ เดินกลับไปต้นน้ำใหม่ เมื่อกี้ระยะทางประมาณสัก100 เมตรได้ <laughs> ไปครับ โอ้สวยเลยสวยเลย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนพงศ์ครับ ผมกำลัง ไปเล่ากับเพื่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วกันนะครับ
ไปเลยนะ สู้นะ ไหวไหม
แล้ว
กลัวไหม
ไปกว่า
ไม่กลัวเอาจัดไป พอไหมครับ
ครับครับ
พอแล้วนะ เรือออกจากฝั่งแล้วเรือออกจากฝั่งแล้วไปเรือออกจากฝั่งแล้ว ไปแล้วเรือออกจากฝั่งแล้วไป ไปแล้ว โอ้ หมุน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  ไปแล้ว
ที่ไหน
แต่ก็ไม่ต้อง หนาวไหม ลงลงใหญ่ใหญ่ นั่งดีๆนั่งดีๆ หินแล้วติดหินแล้วติดหินแล้วติดหินแล้ว แต่นะตรงนี้แหละ ไปต่อไปต่อ ขึ้นไปบนหินแล้วขึ้นมาบนหิน พี่เป็นไงบ้างครับ
สนุกครับแล้วก็หนาวด้วยครับ
เอาอีกสักรอบไหม
ครับ ประมาณ10ประมาณ6 รอบครับ
โอ้6 รอบไปเหรอ อันนี้เดี๋ยวอีกสักรอบนึงค่อยไปกินข้าวเนาะหนาวมากเลย เดี๋ยวลงไปกัน ไปแล้วไปแล้ว เอาไปลุย เอาหน้าลงตอนนี้เอาหน้าลง โอ้ นั่งนอนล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 ง นอนลงนอนลงนอนลง นอนลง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  บ๊ายบายบ๊ายบายพ่อหน่อยบ๊ายบาย จับไปจับไปนอนลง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 เดี๋ยวตก นอนลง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  นอนลงนอนลงนอนลง
ไม่คือใจจัง
นอนลงนอนลงนอนลง ไปแล้วไปแล้วโอ้ โอ้ หนาวไหม เอาเลยเข้าฝั่ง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  จอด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  จอด จอดแล้ว หนาวไหม กอดีกอดีดิกอดีดิ
ว้า
นอน
เรากำลังไปกันเนี่ย
นอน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 
ขอจับเลย วันนี้ผมอยู่ในที่ร้านนะครับนี่วันนี้ผมจะมานี่นะครับผม เห็นหรือยังครับวันนี้ ผมกำลังสนุกอยู่ ดูนะครับ เห็นหรือยังครับ วันนี้ผมเล่นน้ำนะครับ
หนาวไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเลย
เราอยู่ที่สระน้ำ
น้ำไอ้แก่งวังตะไคร้
เนี่ยนะครับ
หนาวหนาวหนาว มาจากไหนกันเนี่ย มาจากไหนกัน
มาจากชลบุรีค่ะ
โอ้มาไกลเลย แถวนั้นไม่มีน้ำจืดเล่นเลย แถวนั้นไม่มีน้ำจืดเล่น
มีค่ะแม่น้ำ
แต่อันนี้สนุกกว่า อันนั้นของใครนะ
ของหนู เราจะเดินไปเอา
ของเพื่อนไหน
รองเท้าหายข้างนึงก็เสียใจแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ที่มันจะไหล โอ้ยเจ็บขา
<laughs>